นี่นะครับนี่นะครับ อาการครับ นิ่งกริบนิ่งกริบ สวัสดีครับเพื่อนๆคนละ RC ทุกท่าน ผมพล N3F นะครับ อันนี้นะครับเป็นงานซ่อมนะครับลำของคุณแบงค์นะครับผม บูม มีอาการแตกร้าวนะครับ แล้วก็มอเตอร์หาง น่าจะเสียนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวทำการเช็คจุดอื่นๆให้ด้วยนะครับเพราะต้องรื้อไล่เช็คนะครับผม นะครับ งานอ้นพลนะครับผม เดี๋ยว ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการทดสอบบินนะครับผม ขอเวลาประมาณสัก วัน2วันนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมกับอ้นนะครับ จะ test บินแล้วก็ถ่ายคลิปให้ลูกค้าเช็คงานนะครับ ครับผมนี่นะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปลี่ยนบูมเปลี่ยนมอเตอร์แล้วนะครับ นี่นะครับบูมเก่านะครับ มีการร้าวนะครับผมแล้วก็มอเตอร์ตัวเก่าเสียนะครับ นะครับดังกึดๆนะฮะ หมุนไม่ได้นะครับมันดัง โอเค ครับผมแล้วเดี๋ยวไป test บินกันครับ โอเคครับ ส่งงานซ่อมนะครับผม บูมหางหักนะครับ มอเตอร์หางพังนะครับฟาดมานะครับ แล้วก็เซตใหม่นะครับผม โอเค ให้เหมาะกับนักบินนะครับ อันนี้เซตแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่านักบิน นับหนึ่งนะครับผม
ก็บินแบบ gyro ไปก่อน
บินแบบ gyro ไปก่อนนะครับ อย่าปลด gyro นะครับ บิน gyro ไปก่อนให้มันมี stabilize ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อาการก็นิ่งประมาณนี้อ้นลองนิ่งๆแล้วชูรีโมทแป๊บหนึ่งก็ได้
ยังไงนะ
แบบนิ่งๆแล้วเราชูรีโมทว่าเราไม่ได้ control stick เยอะแยะ นี่นะครับผมประมาณนี้ โอเคอ้นโอเค มีรถมามีรถมานะ โอเค นี่นะครับ หางเหิงเล่นได้ปกตินะครับผม <laughs> วันนี้ช่วงคนเลิกงานแล้วรถจะเยอะหน่อย ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
งาน
นี่นะครับ นี่นะครับ อาการครับ นิ่งกริบนิ่งกริบ
ก็นิ่งอยู่
เยี่ยม
โอเค
โอเคครับ ลงจอดได้ โอเคอ้นมือเดียวก็พอนะพลคงไม่ต้องบินอ่ะ มันนิ่งแล้วอ่ะ โอเค
เน้นเปิด 6G ไปแล้วกัน
นี่นะครับ เน้นเป็น gyro นะครับ อย่าไปดึงสวิตช์ 3D ลงมานะครับ เนี่ย ให้มันดันอยู่ข้างบนไว้ จะบินง่ายสุดครับผม เรียบร้อยครับผมพลอ้นส่งงานครับ